ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญเสมานะครับเนื้อเงินลงยานะครับ กรรมการนะครับผม นะครับกรรมการนะครับงานผูกพัทธสีมานะครับ ของวัดละหารใหญ่นะฮะออกในปี 2558 นะครับหลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่ หลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่เนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ สืบสายวิชาการนะพุทธเวชมาจาก นะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแล้วก็หลวงปู่สุขก็ปากคลองกรรมฐานเข้า วัดหลวงปู่สุขก็ปากคลองมะขามเท่านะฉะนั้นพุทธคมท่าน แน่นอนไว้ใจได้เลยนะครับท่านเป็น นะครับลูกศิษย์คนเดียวนะที่เหลืออยู่นะครับของหลวงปู่ทิมนะซึ่งทำเป็นหนังสือเอกสารรับรองไว้เลย นะครับนี่เป็นเนื้อเงินนะอยู่ในซีลเลยนะฮะ ผิวไม่เสีย10 ปีมาแล้วนะครับออก 2558 ปัจจุบัน 2568 ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง10 ปีนะต่อโค้ดถึง3ตัวนะตรงห่วงตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงหน้าอกนะ โค้ดศาลานะฮะแล้วก็ ตรงกรรมการข้างล่างอันหนึ่งนะสวยนะฮะอยู่ในซีลพอดีจัดพระแล้วก็เจอ จัดพระของร้านนะฮะ ตอนแรกไม่เจอตอนแรกกล่องอยู่ทางเหรียญอยู่ทาง หาอีกทีเอ๊ะเหรียญเจอเหรียญไม่เจอกล่องอีกทีเจอกล่องไม่เจอเหรียญนะฮะ แต่ร้านปกติถ้ามีกล่องก็อยากให้เช่าบูชาไปพร้อมกล่องนะครับเพราะว่าจะได้เป็นเซตเดียวกัน สุดท้ายพอวันนี้มาเจอแล้วทั้งกล่องทั้งเหรียญชนกันพอดี นะก็เลยเอามา ได้เช่าบูชากันหลวงพ่อสินเนี่ยท่านเป็นเกจิชื่อดังนะครับ ในโลกทิพย์โลกธรรมนะครับ ของ นะครับ คุณไพศาลแสงชัยอาจารย์ไพศาลแสงชัยก็บอกว่าเทวดานะของโลกที่โลกธรรมเนี่ยก็บอกว่าให้ไปกราบนะครับท่านเป็นพระดีให้ไปกราบนะผมก็ทำเป็น ติดสติกเกอร์นะติดรูปไว้ว่าคุณไพศาลแสงชัย นะครับบอกว่าเป็นพระดีให้ไปกราบนะกราบได้นะครับ ดีเลยนะ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆ พระครูสุพัฒ ชาจารคุณนะครับ กรรมการนะครับที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดละหารใหญ่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะครับ ปัจจุบันเนี่ยพระของหลวงปู่ทิมแพงมากนะครับพวกเหรียญเสมา นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมนะฉะนั้นต่อไป อนาคตก็มีสิทธิ์นะครับเหรียญของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสินน่าจะแพงแน่
สนใจนะครับรีบติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องด่วนนะฮะมีอยู่เหรียญเดียวนะครับผมรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ